สนุกเกอร์เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวการแข่งขันสนุกเกอร์ คิวสคูล โซนเอเชียโอเชียเนีย ก็เป็นรายการที่จะคัดเอานักสนุกเกอร์ สี่ คนไปเล่นอาชีพโลกนะครับ เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวแล้วก็มีพิธีจับสลากประกบคู่การแข่งขันออกมา
ค่ะ ซึ่งจะมีการแข่งขัน สอง อีเวนต์นะคะ อีเวนต์แรก หก วัน คัดเอานักกีฬา สอง คน และอีเวนต์ สอง อีก หก วัน คัดเอานักกีฬาอีก สอง คนค่ะ รวมกัน สิบสอง วัน แข่งขันในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจนถึง สอง มิถุนายนนี้ ที่ราชมังคลากีฬาสถานชั้น ชั้น สอง โซนนะคะ
ครับ ก็สำหรับปีที่ สาม ที่ไทยนี่จัดการแข่งขันสนุกเกอร์คิวสคูลเอเชียโอเชียเนียโดยมีนักกีฬาจากทั่วเอเชียเข้าร่วม เก้าสิบเก้า คนนะครับ จีนส่งนักกีฬามามากสุดเลย ยี่สิบสาม
อืม
คน รองลงมาก็เป็นไทยของเรา ยี่สิบสอง คนนะครับ ปากีสถาน สิบเก้า คน แล้วก็อินเดีย สิบสี่ คน
ค่ะ ซึ่งผลการจับสลากประกบคู่ของนักสนุกเกอร์ไทยที่สำคัญนะคะก็มีอย่างอีเวนต์หนึ่งรอบแรก คู่ที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นการเจอกันระหว่างซันนี่สายล่อฟ้านะคะ ที่จะพบกับท็อปจันพงศกรจงใจรักค่ะ ในขณะที่นัท เอส อาร์ ทิติพงษ์จุลศักดิ์ค่ะ ดาวรุ่งจากทางอะคาเดมี่ของสมาคม ที่เดินทางไปฝึกซ้อมที่อังกฤษนะคะ ก็จะเจอกับซูบรัตดัสจากอินเดีย และไบรท์ศรีราชานะคะ คนนี้เนี่ยก็จะไปเจอกับเชียนเกลียงลู่จากจีนค่ะ
ครับ แล้วก็อีเวนต์สองคู่ที่น่าสนใจนะครับ
อืม
รอบแรกศึกสายเลือดไทย นัด เอส อาร์ ธิติพงษ์จุลศักดิ์เจอกับท็อปจันทร์พงศกรจงใจรัก แล้วก็มีลมหนาวอิสรางกูลณอยุธยาเจอกับมูฮัมหมัดนาซิมจากปากีสถานนะครับ
ค่ะ
ก็จะแข่งกันวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง สอง มิถุนายนนี้นะครับ แข่งกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ค่ะ